ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนนะครับวันนี้เรากะมาพบมาหวังนึกเกานะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า กันยายนวันวันจันทร์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันจันทร์เนาะนะครับผม ฮานอยวันจันทร์ลาวพัฒนาแล้วก็ลาวสตาร์นะครับวันนี้จะมีสามอย่างเนาะ ก่อนอื่นก็มาเริ่มมาที่ฮานอยก่อนนะครับ ฮานอยหกเม็ดงามๆนะครับวันนี้ออโก้ขอลองจับวินหน่อยละกัน นะครับนั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าอ่าจับกันนะครับมันก็จะเป็นหกเม็ดเม็ดวินศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้าอ่าอันนี้คือวันนี้ออโก้เลือกที่จะใช้เม็ดวินนะครับ วันนี้ออโก้มองว่าวันนี้เลขสี่ เลขห้าเลขหนึ่งเลขศูนย์วันนี้น่าจะจับแตกนะครับ ออโก้มองว่าหกเม็ดนี้น่าจะมาอย่างต่ำหนึ่งหน่อย นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มันห้ามันหลบสี่มันหลบศูนย์มันหลบหนึ่งมาตัวเดียวนะครับ วันนี้มันก็เลยสวยนะครับวันนี้ออโก้มองมองอ่า มองไปที่เลขหลบ นะครับแล้วก็มองเลขรางวัลคือวันจันทร์มันก็เลขสี่มันก็วิ่งแรงอยู่แล้วนะครับอ่าเลขสี่คือเลขฮานอยสำหรับเลขรางวัลวันจันทร์นะครับ วันนี้ออโก้มองว่าหกเม็ดนี้นะครับน่าจะมาอย่างต่ำหนึ่งหน่อยแต่ก็กลับด้วยละกันนะครับ อ่าเม็ดวินศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้านะครับออโก้มองว่าวันนี้ยังอย่างน้อยต้องมาหนึ่งหน่อยอย่างต่ำ นะครับยังไงก็ต้องมาหนึ่งหน่อยอ่า นะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าจะมาจริงไหมนะครับอ่าอันนี้คือเราใช้เลขเลขหลบเลขรางวัล นะครับเลขห้าก็วันนี้วันที่ยี่สิบห้าก็เลขรางวัลเหมือนกันเลขห้าเลขสี่นะครับอ่าเลขศูนย์หลบ เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่เลขห้ามันเด่นเด่นมันจันทร์นะครับจับเลย วันนี้ขอลองใช้สูตรนี้หน่อยแล้วกันนะครับอ่าแน่นอนว่าออโก้นี่ไม่ไม่มีสูตรตายตัว นะครับออโก้ทำมวยแต่ละวันนี่ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้คือสไตล์ออโก้นะครับอินดี้ต้องว่าแบบนั้นเลยนะครับเนาะอ่า นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี หกเม็ดงามๆนะครับหนึ่งห้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามตัวห้าสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า รูดวิ่งสี่กับห้าเม็ดเดียวสี่กับหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับอ่าเม็ดเดียวสี่หนึ่ง สำหรับฮานอยนะครับ ไปกับบนล่างอันนี้คือตัวเจาะนะครับอ่าส่วน ส่วนสายรูด เฉพาะเจาะจง นะครับ รูดเฉพาะเจาะจงอ่าฮานอยเฉพาะกิจรูดศูนย์กับเจ็ดนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจรูดศูนย์กับเจ็ด ฮานอยพิเศษรูดสี่กับห้าฮานอยปกติรูดสี่กับห้า ฮานอย วี ไอ พี รูดหกกับเจ็ดนะครับอ่า นะครับผมอันนี้คือรูดเฉพาะเจาะจงนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจรูดศูนย์กับเจ็ดฮานอยพิเศษรูดสี่กับห้า ฮานอยปกติรูดสี่กับห้า ฮานอย วี ไอ พี รูดหกกับเจ็ด นะครับอ่าท่านที่เป็นเลขไหลก็รูดสี่กับห้า นะครับอ่าเมื่อวานนี้ก็เลขไหลก็เลขเจ็ดไหลเห็นไหมครับอ่า นะครับผมออกก็มองว่าเลขแต่ละวันนี้มันจะมีเด่นหนึ่งตัว นะครับ เมื่อวานนี้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งก็ไหลยับ นะครับอ่าเรามองว่าเลขมันไหลมันก็จะไหลนะครับเนาะอ่าฮานอยมันชอบไหลตามกันนะครับ ส่วนวันนี้ออโก้มองไปที่สี่กับห้าแล้วกันนะครับผมอ่าก็ตามนี้เลยเนาะสำหรับฮานอยนะครับ ท่านที่เป็นสายเจาะก็เจาะเอาท่านที่เป็นสายรูดก็รูดเอานะครับหรือว่าเม็ดเดียวก็ขึ้นแต้มลงแต้มสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองแบบนี้นะครับอ่า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองอันนี้คือเม็ดเดียวนะครับ ส่วนท่านที่เป็นงบถึงเอาหกเม็ดอ่าแต่ว่าวันนี้หกเม็ดน่ามามากนะครับมาไม่น่าพลาดนะวันนี้นะมองว่ายังไงก็ต้องมาหนึ่งนอยอย่างต่ำนะครับสลับหกเม็ดนี้แต่ก็กลับด้วยละกันนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นลาวสตาร์อ่ารถวิ่งเด่นสองรองสี่นะครับสองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สามตัวเก้า สองเจ็ด เจ็ด สี่หก เจ็ด สี่เก้า นะครับลาวสตาร์ตัวนี้ก็เน้นรูดเอานะครับอ่าเด่นสองรองสี่ นะครับตัวนี้จะมีแค่วันจันทร์พุธศุกร์สำหรับที่อยู่ข้างนอกนะครับ ถ้าที่อยู่ข้างในก็จะมีให้ดูทุกวันแล้วก็ปังแทบทุกวันตัวนี้คือเข้าทุกวันนะครับว่ากันแบบนั้นเลยเนาะหลังรุ่นนี้คือแม่นมากนะครับ นะครับผมปังทุกวันคือตัวนี้แหละนะครับโหดมากต้องว่าแบบนั้นเลยสำหรับสายรูดนะครับ ต่อไปจะเป็น ลาวพัฒนาอ่ะพระเอกของรายการนะครับลาวพัฒนา วิ่งเด่นหนึ่งรองเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า สองเก้าสี่เก้าห้าเก้าสามตัวสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าห้าสี่เก้าเม็ดเดียวหนึ่งห้าอ่ะ นะครับวันนี้ออโก้ค่อนข้างชอบสิบห้าเป็นการส่วนตัวนะครับ หลักรถวิ่งก็ตามนี้เลยนะครับผมเด่นหนึ่งรองเก้านะครับ ก็ตัวตัวจับอ่ะศูนย์ติดเดต้าสี่ติดสี่ก็ ติดฮานอยปกติ เลขวันจันทร์เลขสี่ติดฮานอยปกติ ติดลาวสตาร์ เลขห้าก็เลขกำลังวันเห็นไหมครับจับตรงๆเลขศูนย์ก็ติดเดต้าอ่ะนะครับนอกจับหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า สองเก้าสี่เก้าห้าเก้าก็จับตรงๆเลยตามแผลเลยนะครับผมเลขห้ามันก็เลขกำลังวันเลขสี่ก็ติดลาวสตาร์แล้วก็เลขกำลังวันวันจันทร์เหมือนกันคือเลขสี่นะครับ แล้วเลขสองอ่า นะครับเลขสองสองก็ติดลาวสตาร์นะครับจับตรงๆนะครับอ่า สไตล์ออโก้นี่จับหวยอินดี้เลยนะครับผมว่าแบบนั้นเนาะ ท่านที่เป็นสายรูดก็รูดเอานะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าหลักรูดลาวพัฒนาออโก้นี่ต้องว่ากันว่าแม่นยังกระจับวาง นะครับอ่า นะครับผมใครรูดนี่ไม่ใช่ปัญหา นะครับอ่าหลักรูดนี่นอนกินเลยต้องว่าแบบนั้นเลยนะครับผมอ่า นะครับหลักรูดออโก้นี่แม่นนะกระจะวางนะครับรูดสิบเก้าประตูบนล่างนี่นะครับเนาะอ่าต้องบอกว่าโหด นะครับปังตลอดเข้าทุกวันทุกงวดเหมือนกันนะครับผม บางงวดก็จ่อแตกบางงวดก็จ่อไม่แตกนะครับแต่ว่ามันถ้าใครรูดเราไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับหลักรูดออโก้นี่มันเทพอยู่แล้วนะครับผม เลขหนึ่งนี่นะครับรู้สึกว่าอาทิตย์ที่แล้วน่าจะหายไปหรือเปล่า เลขเก้าอาทิตย์ที่แล้วก็หายนะครับอ่าเลขหนึ่งนี่น่าเสียบมากวันนี้นะครับ เพราะว่ามันติดเอ็กต้าเลขเก้ามันก็ติดเอ็กต้าเห็นไหมครับมันยังไงมันต้องมาหนึ่งตัวไม่หนึ่งก็เก้านะครับอ่า ถ้าพี่น้องจะใช้วินนี่นะครับพี่น้องใช้ศูนย์หนึ่งสี่ห้า ใช้วินสิบเม็ดนี่นะครับอ่า มันมีตัวไหนบ้าง ศูนย์ หนึ่งสี่ ห้าเก้าอ่านะครับเม็ดวินศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้า เม็ดวินสิบเม็ดลาวพัฒนาศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสี่ห้าสี่เก้าห้าเก้า ไปกลับบนล่างยี่สิบเม็ดนะครับอ่าเม็ดวินสิบเม็ดไปกลับยี่สิบเม็ดเนาะนะครับผมศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเก้า นะครับเม็ดวินสิบเม็ดศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสี่ห้าสี่เก้าห้าเก้านะครับไปกลับบนล่างเนาะเอาศูนย์หนึ่งสี่ห้าเก้าจับกันนะครับ สำหรับท่านที่เป็นสายเจาะก็เอาหกเม็ดนี้นะครับผมเม็ดเดียวก็สิบห้านะครับอ่า สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็มีแค่นี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรเยอะเนาะนะครับอ่า ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านละกันนะครับพี่น้องชอบเจาะก็เอาเจาะชอบวินก็เอาวินชอบลูดก็เอาลูดนะครับอ่า แต่สายลูดนี่มีมีสิทธิ์โอกาสได้ได้สองเด้งสามเด้งนะครับแต่มันก็ต้องใช้งบเยอะหน่อยเนาะสำหรับสายลูดนะครับอ่า นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับลาวพัฒนานะครับเม็ดเดียวสิบห้าอันนี้โอ้โหค่อนข้างชอบสิบห้าครับเนาะอ่ะ นะครับก็ตามนี้เลยตามนี้เลยเนาะนะครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับจะลูดวิ่งเจาะเด่นเน้นวินก็ขอให้ปังละกันนะครับผมเนาะ ตอนนี้เข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆนะครับคำพูดคำไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้องออโก้ก็ขอตัวขออภัยมาณที่นี้นะครับผมออโก้สไตล์แหละนะครับสไตล์อินดี้ว่าแบบนั้นนะครับผม นะครับถึงออโก้จะพูดเอาฮาบ้างเอามีมบ้างไม่ชัดบ้างรัวบ้างโม้บ้างคุยบ้างก็แล้วแต่นะครับ นะครับผมแต่แนวทางออโก้นี่ไม่เคยทำเล่นนะครับ ถึงจะหัวเราะ จะเอาเอาพูดเอาฮาเอาคอนเทนต์เอามีมก็แล้วแต่นะครับ แต่แนวทางนี่เอาจริงตลอดนะครับผมเนาะไม่มีคำว่าทำเล่นนะครับปังตลอดแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้โอโก้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับลาวฮานอยหุ้น หุ้นก็ไปเอาในในกลุ่มไลน์นี่ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปด เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม แปด หรือพี่น้องจะสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ก็ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปด เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ แอดมาเลยเนาะเดี๋ยวก็ดึงเข้านะครับเข้าไปแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนเอานะครับ แน่นอนแหละว่ากลุ่มของออโก้นี่มีทุกหวยทุกหุ้นนะครับเนาะไปดูในกลุ่มไลน์นะครับผมเข้าฟรีนะครับแอดมาเลยเนาะนะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับอขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านละกันนะครับวันนี้จะไม่พูดเยอะจะพูดน้อยๆนะครับผมเนาะอ่ะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หรือว่าในกลุ่มไลน์นะครับอ่า ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเนาะอ่าหรือว่าในกลุ่มไลน์นะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ